74,000 กิโลนะคะภายในของตัวปี24นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าสภาพดีนะคะคันนี้จะได้หน้าจอทัชสกรีนเดิมๆโรงงานเลย ตู้ทึบกว้างๆเลยนะคะ ทุกคน 52,000 กิโลเท่านั้นเองคอกนี่เมตร70นะคะ ทุกคนได้ล้อกระทะตัดนะคะเพลาลอยบรรทุกน้ำหนักได้ถึง 3 ตันเลยนะคะ ได้โช้คแต่งด้วยนะคะ ทุกคนเราติดหน้าจอทัชสกรีนให้นะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีน Android นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าวันนี้เรายกขยงตอนเดียวนะคะ มาจัดโปรส่วนลดบอกเลยว่าลดไปครึ่งแสนนะคะ ทุกคนมี 2 คันกับเจ้า 2 คันนี้เลย Toyota Hilux Revo นะคะ Single Cab นะทุกคน Entry ปี 2023 แล้วก็ปี 2024 ได้รถปีใหม่ด้วยเดี๋ยวเรามาดูที่เจ้าคันแรกกันนะคะ เริ่มจากตู้ทึบกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าสภาพสวยๆเลยสภาพดีมากนะคะ ไฟติดทุกจุดนะคะพี่ๆแล้วก็คันนี้ได้ตู้ทึบสภาพดีพร้อมใช้งานเลยรถไม่มีชนมีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะคะ ทุกคนไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะท้ายของคันนี้สวยๆเลยนะคะ ไม่มีชนนะคะ ช่วงล่างก็เดิมสภาพดีเดี๋ยวหนูเปิดตู้ทึบให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนตู้ทึบกว้างๆเลยนะคะ ทุกคนสภาพดีจุของได้เยอะนะคะ สภาพดีสุดๆนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งนะคะคันต่อไปนะคะคันนี้นะคะ เป็นตัวคอกนะสภาพดีสวยๆเหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ พี่ๆไฟติดทุกจุดนะคะคันนี้นี่เป็นตัวคอกนะคะคอกนี่เมตร70นะคะ ทุกคนแล้วก็คันนี้ได้ล้อกระทะตัดนะคะเพลาลอยบรรทุกน้ำหนักได้ถึง 3 ตันเลยนะคะ ท้ายก็สวยๆไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ช่วงล่างเดิมสภาพดีได้โช้คแต่งด้วยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าคุ้มนะพี่ๆรับประกันไม่เคยชนไม่จมน้ำมีอุบัติเหตุมาแน่นอนไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่า ภายในของตัวปี24นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าสภาพดีนะคะ นี่ได้เบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะไม่มีขาดนะคะคันนี้จะได้หน้าจอทัชสกรีนเดิมๆโรงงานเลยเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าบอกเลยว่าสภาพดีนะคะสมุดคู่มือมีมาให้ครบนะคะนี่นะ สมุดคู่มือครบนะคะ ด้านบนก็ เนียนๆนะคะ ทุกคนสภาพดีนะ กระจกด้านหน้าตัดแสงได้นะคะ มีนี่ด้วยสมุดนะคะรับรองคุณภาพนะคะ อันนี้ตรวจมาแล้วนะทุกคนเลขไมล์ของอันนี้อยู่ที่ 74,000 กิโลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของตัวปี23กันต่อไป มาดูภายในของตัวปี23กันต่อนะคะ คล้ายๆกันเลยทุกคนสภาพดีเหมือนกันนะคะ ได้เบาะหนังสภาพดีไม่มีขาดนะคะคันนี้นะทุกคนจะแตกต่างกับตัวนั้นตรงที่ว่าเราติดหน้าจอทัชสกรีนให้นะคะนี่เลยนะ เป็นหน้าจอทัชสกรีน Android นะคะ ก็จะมีเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ ทุกคนมี Play Store โหลดแอปได้นะคะ มี Facebook ด้วยนะ เห็นไหมฟังเพลงดูหนังฟังเพลงได้นะคะ ระหว่างขับรถนะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ คอนโซลด้านหน้าสภาพดีนะคะ มีใบระบุราคาชัดเจนนะคะ ทุกคนด้านบนอ่ะนี่เลยสภาพดีนะคะ แล้วก็กระจกด้านหน้าตัดแสงได้นะคะพี่ๆเลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 52,000 กิโลเท่านั้นเองสองคันนี้นะคะ ห้องเครื่องบอกเลยว่า เดิมๆสวยๆนะคะพี่ๆจะมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะ ทั้ง 2 คันเลยนะคะ บอกเลยว่าห้องเครื่องเนี่ยเดิมฟิตไม่รั่วไม่ซึมนะคะ แล้วก็ทางเราเนี่ยเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะ ก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันนะคะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ สูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 กิโลสำหรับใครที่อยากได้ 2 คันนี้นะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นส่วนลดให้อยู่นะคะสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะ คันนี้นะคะ เอาไปเลยนะ ส่วนลด 70,000 บาทนะคะ ในราคา 399,000 บาทนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ เอาไปเลยนะคะ ส่วนลด 50,000 บาทนะคะ ราคา 444,000 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถแคปแล้วก็ติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามา ทางเรามี 4 เพจนะคะ ตามนี้เลยมี TikTok 2 ช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหน สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยลงปกไม่จกตานะคะ มาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2